ติดอีกแล้วครับติดอีกแล้วครับเที่ยว 2 เออ ใจเย็นใจเย็นแม่แดง ใจเย็นใจเย็น
รวมหลายเด้อ
มันเมินเลยสิ บ่ลงได้ล่ะ
มันลื่นมันลื่น มันลื่น
มันหนักท้ายนะ เอาดำลงอันโยกไปอยู่
มันเป็นยอมเป็นยอมอยู่ไม่ได้ยายเลย
ขาครับ
โยกโยกโยก
ลงดำก่อนไหมแดง มันเดิงมันงัด
ดินมันทับอยู่นี่ เอาเปิดเปิด
โยกเอาโยกเอา ถอยก่อนหน่อยนึงแล้วก็ซากเลย ไหวอยู่ ก็ซากเลยมาเนี่ย
เดินหน้าเต็มกำลัง
ฟุตเวิร์กฟุตเวิร์ก เอาใส่เบ็ด <laughs> ใส่เบ็ด เอ้ย
โยโยโย นาเลยนานา
เดินหน้าเลยไหมแดง มันบอกกันนะ แดงเอาลงสุดเลย เอาลงสุดเลย มันขัดอยู่ เออ เออ โยกหน่อยนึง ไหวไหว
อยู่รถไงมานะ
เอ้ย บ่มีฟัง
เอาไปเทปูทางก่อนพ่อเออเฮ้ยเฮ้ยไม่ต้อง
เทเลยไม่แดงเทเลย ยกเลย
ไม่ต้องมาพ่อ เออ เออลงมาแล้ว
บ่เป็นหยัง
ลงมา
รถเป่าแล้วล่ะ ไปเลย เฮ็ดดีเฮ็ดดีไป
ไหนหยอดไหมคุณมาหยอด
ต้องบอกกลับกันซะ
นะ
<laughs>